สวัสดีจ้าพวกเธอ วันนี้นะฉันก็จะพาไปงานวันออกพรรษาพญานาคโลก งานนี้เขาจัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 ตุลานะพวกเธอ มันก็แล้วแต่ปีนะของการออกพรรษาเขาก็จะจัดก่อนออกพรรษาก่อนนิดหน่อย เนี่ยงานนี้น่าเดินมาก ของขายก็เยอะมากเลย มีทั้งแสงสีเสียงการแสดง งานบวงสรวงรำ ดาราเขาก็จะเชิญมารำ งานนี้ของขายเยอะมาก โดยเฉพาะของกินนะพวกเธอ ของใช้ก็มี เนี่ยเยอะยาวมากเลย ฉันคิดว่าน่าจะประมาณ 2 กิโลเมตรได้เลย ของขายเยอะมาก ของกินก็เยอะ ถ้าใครคิดไม่ออกนะ เดินล้อๆดู อุ้ยได้ของกินเต็มไม้เต็มมือเลย เนี่ยแล้วก็พวกฉันก็ไปหาซื้ออะไรมากินนะ แล้วก็มานั่งอยู่ตรงหน้าน้ำพุพญานาค ลมก็พัดเย็นมากเลย มีทั้งน้ำพุแล้วก็มีเนี่ยแสงสีเสียงดนตรีสด เอ้ยไม่ใช่ดิ มันเป็นคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็เนี่ยของกินยาวเลยไปถึงหน้าโรงเรียน อุ้ยยาวมากเลย ไปถึงตั้งแต่ตลาดปล่อยมันมาหน้าโรงเรียนน่ะ ของกินเนี่ยก็เยอะหลากหลายมากเลย วันนั้นก็ซื้อไปเยอะแยะเลยทั้งหม่าล่ายำส้มตำน้ำปงน้ำปั่น อุ้ยมีแต่ของอร่อย ขนมปงขนมปัง เยอะแยะมากมาย เนี่ย มันน่ามาเดินจริงๆนะ แต่พวกเธอต้องมาก่อนวันออกพรรษานิดหน่อยนะ เขาจะจัดก่อนวันออกพรรษาจริงนะพวกเธอ เขาจัดปีละครั้ง เป็นงานออกพรรษาพญานาคโลก พวกเธอก็ดูแล้วก็เผื่อปีหน้าอยากมาเที่ยวนะ เนี่ยเขามีรำบวงสรวงด้วยตรงช่วง5 โมงเย็น แต่ฉันน่ะมาทุ่มครึ่ง ฉันมาหลั่นล้าหาแนวกิน หวัดดีจ้า ทริปนี้ก็จบแล้ว บ๊ายบาย